กำลังใจนี้ ขอบคุณมากมายที่แวะเวียนมาส่งในการคงจะขึ้น ให้ดูสักหน่อยหนึ่ง อืม วันนี้เดี๋ยวจะเต้นให้ดูนะคะ รอบนี้คือรอบที่สองนะคะ คุณการจนาดากินข้าวไปนะการกินข้าวไปเนาะเนาะ น้องฟังไปวัดมาเออน้องเพิ่งไปวัดมาค่ะ บ่ายดีไม่เห็นรอบดึกอีก <laughs> มันจะไม่มีเวลาไปหาเพื่อน คนเราสังเกตมาตั้งนานแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่สังเกตหลายๆคนอืมไม่ใช่แต่คุณนักการนะ เป็นหลายคนอยู่ มันร้อน ต้องเข้ามาหาพัดลม เนาะ นอนเลย <laughs> แถวนี้แหละเนาะไม่ได้เสียงยายการคนเดียวนะเสียงนกหนูปูปีกเขาจะร้องให้ฟังเนาะอีกสักหน่อยก็จะมีเสียงอะอะไรอะ ช้าอย่างว่าแหละหลายๆคนเขาก็บ่นว่าคะแนนมันขึ้นช้า แต่เราต้องขยันเราไม่ท้อเราไม่หน่อย ไม่เคยหน่อย ท่านส่องดูส่องดูก็ไม่เป็นไรนะคะขออย่างเดียวว่า กำว่าอย่าไปทักหลังบ้านทักหลังบ้านยายการก็อ่านไม่รู้เรื่องหรอกเนาะ นั้นไม่ทราบจะนึกว่าจะไม่ได้เจอซะแล้วดีใจเออขอตัวไปอ่าอาบน้ำ ไปเราขึ้นไปคุยกันข้างบนดีกว่า ขึ้นมาข้างบนแล้ว ขอตัวนะคะคุณพี่ทำงานกับ กับข้าวกินก่อนจ้าขอบคุณนะคะคุณการจนา ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ชาวไทยหรอกมันเป็นภาษากระง่องกระแง่ง <laughs> ภาษากระง่องกระแง่ง เอ่อเหมือนชาวอินเดียประมาณนั้น เจอกันคิดถึงกันเนาะคุณเล็กคุณเล็กอืม คุณจันเจ้าขาตอบกับ เอ่อคุณครูเล็กนะคะคุณครูเล็ก ดวงตาที่อยู่ด้วยกันนะคะ ในการเปิดบ้านเวลาไหนก็อบอุ่นตลอดเพื่อนๆเข้ามาให้กำลังใจล้นหลามเอาอีกแล้ววันนี้ เมื่อเช้าเขาตัดขึ้นสตอรี่ไปแล้วเนาะไม่เป็นไรหรอก เนาะ เอ่อได้ใจ อะไรได้จ่ายเขาสิค่ะ ปังเช่นกันค่ะสู้ๆหนูสู้เต็มร้อยแล้ววันนี้ อืม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เดินทางมามอบกำลังใจให้ในไลฟ์กันนะ ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจวันนี้อบอุ่นอีกแล้วเห็นไหมล่ะเมื่อกี้ไปนั่งอยู่ข้างหลังบ้านอยู่ไม่ได้ค่ะหลังหมางานหนาวโอ้ยอยู่ คุณนักการบอกเนาะขอบคุณมากมากเยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมมากป้าติ่งว่านะ ขอบคุณทุกคำชมนะคะในการรับไว้ จะดังมั่งเนาะนะรักรักกอดกอดจ้าคุณรัตนาบอกเนาะใช่รักรักกอดกอดรักกันไว้บนบนแพลตฟอร์มเฟซบุ๊กนี่เขาสร้างให้คนเรามา นี่ไลฟ์ใครนี่ไลฟ์ใครใครเป็นเพื่อนเธอหรือเปล่าเขาก็ถามเนาะเขาก็ดูเมื่อวานเขาดูไลฟ์แต่ถ้าเขาเข้าไปในไลฟ์นะเขาไม่ได้เล่นเขา ส่งครบไปแล้วตั้งสองภาพเนาะเออ คลิปยาวก็ส่งไปแล้วคลิปสั้นก็ส่งไปแล้วก็โอเค เอ่ออะไรอ่ะรดน้ำต้นไม้ พึ่งเสร็จจ้าอ๋อสวัสดีครับคุณเกษณี เช้าเสร็จอืมพ่อใหญ่ประเสริฐอะไรอ่ะสวัสดีค่ะคุณประเสริฐยิ้มมันนะสวัสดีค่ะอืมตอบกลับนะคะ อ่าอ่าอ่า แล้วคนหล่อมาแล้วอืมหล่อมากหล่อไม้หล่อเกินคำบรรยาย วันนี้ไม่มีแดดแต่ จะมาหลอกเราได้ยังไง <laughs> หลอกเราไม่ได้หรอกใครมาแปลกๆเราก็ผลักออกไปเนาะขอให้เฮงๆปังๆเด้อลืมถามแม่เมื่อวานได้รับโชครับลาภหรือเปล่าเมื่อวานได้อะไร ได้อะไรที่แบบดีๆหรือเปล่า คือเข้ามาอยู่กับเรานานๆเนี้ยเราก็เกรงใจเขานะไม่ใช่ไม่เกรงใจเขา อืม <coughs> เขามาอยู่กับเราเป็นนานสองนานเรา อยู่ตรงไหนก็มีขึ้นรบกวน <laughs> สวยแวะมาให้กำลังใจนะจ๊ะโอ้ยยินดีรับนะคะกำลังใจเขาจะทำแบบไหนล่ะกำลังใจ love love นี่ค่ะ love love สำเร็จแล้วแหละเขาบอกกดตามโปรไฟล์ไปเลยไปหาเพื่อนได้ที่เราไม่ต้องไปค้นหาเขาอ่ะเวลาเราลงจากไลฟ์แล้วอ่ะเราเกี่ยวก้อยเอากันแล้วเรากดไปหาเขาเลยเนาะ เพื่อนที่แวะเวียนเข้ามาหาเราอ่ะเขาเข้ามาด้วยใจเขามาให้กำลังใจเราก็ซาบซึ้งในน้ำใจเพื่อนไง เพื่อน สวัสดีผู้ติดตาม ห้าพันเจ็ดร้อย เนาะแล้วก็ โอ้ยเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยอยากกินเลยทันทีเนาะคงจะอร่อยเนาะแต่ละภาคก็ทำอาหารไม่เหมือนกันเนาะแต่ละภาคเนาะ อืมอย่าง เราก็ต้องสู้เนาะเราก็ต้องไปหาหมู่หาพวกหาเพื่อนได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดี <laughs> เขาก็บอกอย่างนั้นแหละแต่ ไอ้ที่ตรวจจับเราอ่ะเขาก็เห็นความขยันความหมั่นเพียรของเราเดี๋ยวเขาก็ให้เราเองนั่นแหละอืมเหมือนหลายๆคนอ่ะที่เขาติดข้อสอง ไข่ตุ๋นแล้วก็อะไรอ่ะแล้วก็ตำแตงโอ้สวัสดีค่ะคุณป้าเลียงคุณป้าเลียงไปทำบุญมาแล้วเหรออืม รักๆนะคะรักๆกอดๆนี่คือกำลังใจนะคะ สวัสดีครับคุณรัตนาคุณรัตนาอยู่ ถ้าคนไม่ว่างจริงก็ทำไม่ได้หรอกแบบนี้ต้องว่างจริงๆจังๆถึงจะทำได้ เพราะว่าการไลฟ์สดไม่ใช่ว่าไลฟ์แค่ห้านาทีสิบนาทีเนาะ ไลฟ์ทีเป็นตั้ง นะคะแต่วันนี้การทำทำเหมือนว่าอืมมีวันนี้แหละที่ที่ส่งส่งอะไรครบก่อนค่อยมาขึ้นไลฟ์เนาะ สำเร็จแล้วแหละเขาบอกกดตามโปรไฟล์ไปเลยไปหาเพื่อนได้ที่เราไม่ต้องไปค้นหาเขาอ่ะเวลาเราลงจากไลฟ์แล้วอ่ะเราเกี่ยวก้อยเอากันแล้วเรากดไปหาเขาเลยเนาะ จันเจ้าขาเนาะสงสัยจะเป็นยายนะเนาะคุณเกษณีเรียกยายจันเจ้าขาเนาะขอโทษนะคะที่ยายการแบบว่าเรียกไม่ถูกเนาะ กัน อ่าเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์เคยอ่ะเคยหอมหอมเคยที่ อ่าที่พี่เกษณีผัดอยู่นั่นน่ะที่ครูเล็ก ไปทำเอ่ออย่าไปคิดตรงคำว่าได้เท่าไหร่ไม่ได้เท่าไหร่เลยคิดว่าเราได้หมู่ได้พวกที่รู้ใจก็พอแล้วได้ดีใจอ่ะ สนุกกับแพลตฟอร์มตรงนี้เนาะใครเนาะเข้ามารับชมภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษยายการอ่านไม่ออกนะคะเนาะเรียนมาน้อยอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเออ มันไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง ซื้อผ่านโลกออนไลน์นี่แหละยังอยู่เลยยังอยู่ในตู้ ตู้เย็นอีกกระป๋องกระปุกใหญ่ การอยู่นะสองท่านยังนั่งมองอยู่นั่งมองหน้ากันเนาะก็ขอบคุณวันนี้ก็เขาเป็นต่างชาติเขาก็ยังรู้เรื่อง ไปเที่ยวบ้านหมู่บ้านพวก ก็ คือว่าถ้าคนไม่ว่างจริงก็ทำไม่ได้หรอก จริงๆ <laughs> เวลาเรามีแต่ไลฟ์อย่างเดียวเนาะหรือหรือเวลาเราไปห้องไลฟ์เพื่อนอย่างเงี้ยเราดูมัวแต่ดูไลฟ์เราไม่ได้ดูคลิปให้เพื่อนเนี่ยมันก็มันก็ไม่ถูกเพราะว่า แต่รสชาติหวานๆยังไงไม่รู้อ่ะ อืม อืมฉลาก ฉากจากอร่อยสุดค่ะอ๋อ ข้าวเสร็จอืมพ่อใหญ่ประเสริฐอะไรอ่ะสวัสดีค่ะคุณประเสริฐยิ้มมันนะสวัสดีค่ะอืมตอบกลับนะคะ อ่าอ่าอ่า ตัวขาวๆอ่ะยุงตัวขาวๆอ่ะเขามารำคาญเขาเรียกว่ายุงรำคาญเนาะมันมารบกวนเรานะเราไปนั่งตรงนั้น อืม ลงภาพนิ่งอยู่ สู้ๆไปเหมือนกันเพราะว่าเราไม่มีเวลาเวลาแล้วก็ พักไป ก็สู้ไปเนาะ นั่งไม่ไหวไม่ครบไม่ครบสองชั่วโมงแน่ มันร้อนจริงๆนี่ไลฟ์ใครนี่ไลฟ์ใครใครเป็นเพื่อนเธอหรือเปล่าเขาก็ถามเนาะเขาก็ดูเมื่อวานเขาดูไลฟ์แต่ถ้าเขาเข้าไปในไลฟ์นะเขาไม่ได้เล่นเขาดู นะหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจเนาะเพื่อนแวะเอ้า โอ้ แผ่นอะไรเนี่ยมันมันเอามาทิ้ง เนาะก็จะเห็นหน้ากันบ่อยหน่อยนิดนึงเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันค่ะ นพรัตน์ สองเขาก็ยังไลฟ์ยืนยันตัวตนอยู่เลย สวัสดีค่ะขอตัวไปต่อจ้า จันเจ้าขาอ๋อ คือเข้ามาอยู่กับเรานานๆเนี้ยเราก็เกรงใจเขานะไม่ใช่ไม่เกรงใจเขา อืม <coughs> เขามาอยู่กับเราเป็นนานสองนานเรา คุณพี่เกษณีผัดน้ำไม้ดองฮ่าฮ่าคุณประเสริฐทักทายคุณพี่เกษณีเนาะ โอ้อิ่ม ไม่ร้อนดีกว่า มันถึงจะจบชั่วโมง ไม่งั้นไม่จบแน่นอน อืมไม่ง่ายถ้าถ้ามันมีคลิปส่งเขานะได้เตรียมความพร้อมอย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อย ถ้าถ้าวันไหนเราไม่มีคลิปส่งเรา เต็มเลยค่ะเนาะ มันร้อนอ่ะ นั่งไปเดี๋ยวมาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่เอายุงก็มามามา <laughs> คนสนับสนุนก็มีนะอยู่ข้างๆนะอ่างวดหน้ายังมีให้ลุ้นต่อเนาะใช่ต้องลุ้นต่อไป ตระกูลสมศรียังไม่มาอีกเหรอ <laughs> ยังมาไม่ครบเมื่อเช้านะสมศรีมาแล้วนะ ใช่หรือเปล่านะ เช้ามาด้วยสวัสดีค่ะอู้ขอบคุณมากมายเลยไม่ว่าเช้าไม่ว่า สายเนาะคุณวรรณาก็เข้ามาให้กำลังใจ เพิ่มเวลาไลฟ์ เป็นการเพิ่มเวลาไลฟ์ตั้งแต่ตอนตอนตอนสี่โมงอ่ะลดแล้วลด อยู่ตรงไหนก็มีขึ้นรบกวน